สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้คิมก็มาถ่ายรูป fansign อยู่แล้วนะคะ แล้วก็นี่ สวยค่ะ มาถ่ายธีมชุด maid เนาะ นี่นะคะ คิมก็จะมาให้ดูมุมห้องของแต่ละมุมห้องที่คิมมาถ่ายนะคะ นี่อันนี้ก็คือ อ่างน้ำนะคะ มีเสียงรถนะคะ กับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ตรงที่เราไว้อาบน้ำกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมานี่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็นไฟนะคะ ตรงนี้เป็นที่นั่ง ไฟเราเปิดไฟ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนะคะ Oh my god มีไฟแล้วจ้า นี่จ้า สวยงามนะคะ อันนี้มันก็ใกล้จะมืดแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบไฟสวยต้องมาอยู่ที่ไฟแล้ว เราก็ต้องเช็ดอ่างทุกวันนะคะ เพื่อที่จะให้มันเงานะคะ ดูสิคะเงาวับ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 วิบวับเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเจ้านายกลับมาจากที่ทำงานนะคะ เขาก็ต้องการที่จะแช่ตัวใช่ไหมคะ ส่วนเราก็มีหน้าที่ทำงานไปนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เงินเดือน 3,000 ค่ะ ต้องทำให้คุ้มค่ะ 3,000 ค่ะ ทำงานมา 10 ปีแล้วนะคะ ก็ 3,000 เท่าเดิมค่ะ นะคะ ถูไปเลยค่ะ ถูท่านี้ประมาณ นับไปเลยค่ะ ประมาณล้านรอบค่ะ 1 ล้านรอบ ถูไป ถูให้แขนมันใหญ่ไปเลยนะคะ ต้องจัดครีมจัดอะไรให้เรียบร้อย ผ้าของนะคะต้องผ้าขนหนู ต้องทำแบบนี้นะคะ เตรียมให้พร้อมค่ะ นี่ก็คือผ้าเช็ดนะคะ คนละส่วนกันนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบว่ามุม กินข้าวนะคะ นี่ เดี๋ยวเราให้ดูห้องน้ำดีกว่านี่ ห้องน้ำที่สวยงามมากจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกจ้ะ กระจกคือสวยมากนะคะ กระจกสวยมากอันนี้ก็จะเป็นแบบ อ่างล้างมือแบบนี้ นะจ๊ะ หน้าต่างที่ปิดตาย เนาะปิดเพราะว่าเดี๋ยวมีคนมาแอบดูเราอาบน้ำนะคะ โอเค เราจะมาเทน้ำส้มให้คุณชายนะคะ ก่อนเทเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาชิมก่อนเนาะว่ามียาพิษหรือเปล่า รู้สึกว่ายังไม่รู้สึกนะคะ ไม่มียาพิษนะคะ คุณชายกินได้ค่ะ ผลไม้ของคุณชายนะคะ ต้องชิมก่อนนะคะ ว่าล้างสะอาดไหม มียาพิษหรือเปล่านะคะ ไม่มี ขนมปังด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นอาหารแบบว่า คือคุณชายเขาจะไม่ชอบกินสีขาวแล้วชอบกินสีแดง ก็เลยต้องเตรียมสีแดงมาให้เขานะคะ นี่โอเค น้ำชงน้ำชาอะไรก็นะจ๊ะ น้ำชานี้บอกเลยว่าเป็นน้ำชาตาอเมริโซสนะครับ อร่อยมากไม่มียาพิษนะคะ กินได้นะคะคุณชาย จัดผักอะไรให้เรียบร้อย ต้องจัดผักให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อให้ผักมันดูดีเนาะ ต้องดมด้วย หอมดีค่ะ อาหารมื้อเช้าของคุณชายเสร็จแล้วนะคะ ก็ วิธีจัดอาหารเช้าง่ายๆนะคะ วันนี้ก็มาสอนให้แล้วเนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจ fansign นะคะ ก็อย่าลืม inbox ไปที่เพจของคิมมี่นะคะ มี 3 ราคานะคะ แบบธรรมดา 300 นะคะ แล้วก็แบบ no bra sexy นะคะ ถ้านั้นก็ 199 บาทค่ะ แล้วก็จะมีแบบ โปรโมชั่นนะคะ อีกมากมายเลยนะคะ เข้าไปสอบถามกันได้ที่เพจเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นแม่บ้านที่นี่มาหลายปีแล้วนะคะ เงินเดือน 3,000 เท่าเดิมค่ะ ก็นะคะ ตั้งใจมากขยันมากเลยค่ะ ก็ 3,000 ค่ะ ได้เวลาจัดที่นอนแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นงานที่แบบว่า ต้องเนียบค่ะ ต้องเนียบเน้นๆนะคะ เรียบค่ะ ต้องเรียบนะคะ หมอนนะคะ เราต้องรีดนะคะ รีดปลอกหมอนค่ะ มาค่ะ ทำให้ดู วิธีการทำนะคะ ตีปลอกหมอนนี่ค่ะ ผ้าห่มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดให้ดูค่ะ ก็คือทำแบบนี้เลยค่ะ ห่มผ้าแล้วนอน เสร็จนะคะ นี่คือการจัดที่นอนนะคะ สวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ การงานเจริญก้าวหน้าเฮงๆรวยๆค่ะ ปราศจากโรคนะคะ ไม่เป็นโควิด โอเค ก็มีแค่นี้นะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้คิมมี่ด้วยนะคะ คนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ กดให้คิมมี่ด้วยนะคะ ช่องคิมนะคะ มีปุ่มกดจอยแล้วนะคะ กดจอยเข้ามาเป็นสมาชิกช่องคิมได้เลยนะคะ จะได้ดูคลิปพิเศษด้วยนะคะ จะมีคลิปพิเศษให้ดูทุกเดือนเลยนะคะ 1 คลิปค่ะ หรือว่ามากกว่านั้นนะคะ เป็นคลิปของทีม fansign นะคะ ที่คิมมาถ่ายทุกเดือน ใครสนใจก็รีบกดจอยเลยนะคะ ไม่สนใจก็กดจอยได้ค่ะ วันนี้นะคะแม่บ้านก็ทำงานเสร็จแล้วนะคะ แม่บ้านขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ก็ขอให้องค์ชายทุกคนนะคะ มีความสุขกับการที่ แม่บ้านคนนี้จัดห้องให้เนาะ แล้วก็เตรียมอาหารให้กินนะคะ โอเค ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นี่นะคะ ก็จะเป็น อีกชุดหนึ่งนะคะ ที่ถ่ายรูปวันนี้นะคะ ก็ จะเป็นอย่างนี้นะคะ สวยไหม ให้ดูเล็บ อันนี้ทาเองนะคะ เล็บนี้ เล็บ สีละ10 บาทนะคะ ซื้อมาจากทุกอย่าง10 บาท ร้านทุกอย่าง10 บาท เล็บ10 บาทจ้ะ ไม่อยากจะเชื่อว่าทาไปไม่ถึง1 บาทเลยนะคะ ยังไม่ถึงแบบเสี้ยวหนึ่งของ10 บาทเลยนะคะนี่ ซิง